ผมและทีมงานครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตขอกราบในคุณครูทุกท่านด้วยระลึกในพระคุณ ฟังคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และแชร์ด้วยนะครับ สนใจตรวจดวงชะตา แอด LINE ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ ลัคนาราศีกันย์นะครับ ในช่วงปี หกสาม นี่นะครับ หลายๆคนที่ยังคงได้รับอิทธิพลในเรื่องของความเจ็บป่วยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ปี หกสาม นี้นะครับ ความเจ็บป่วยของทุกๆคนเนี่ยนะครับ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะพ้นพระเคราะห์และก็ดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงปีที่ดีนะครับ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะครับ ยังคงส่งผลกระทบมาถึงตัวตนของชาวลัคนาราศีกันย์อยู่นะครับ หลังจากช่วงพฤษภาไปแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆคลี่คลายตัวลงไปนะครับ ทำให้ว่าลัคนาราศีกันย์นะครับ ที่ป่วยอยู่นะครับ หาสาเหตุของการเจ็บป่วยไม่เจอนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ไปตรวจอีกครั้งนะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าเรายังสงสัยว่าตัวเราเป็นอะไรอยู่นะครับ แล้วก็จะ รักษาได้ทันท่วงทีนะครับ กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้งนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพระเคราะห์นะครับ ที่ส่งผลถึงตัวเราเนี่ยนะครับ ก็น่าจะจบลงไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องรอบข้างกันบ้างนะครับ อธิบายก่อนนะครับ ดาวที่ส่งผลถึงตัวเราก็คือโดนทับลัคนาเลยเต็มๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนอื่นเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องรอบข้างนะครับ พระราหูเนี่ยนะครับ โคจรเข้ามานะครับ อยู่ในเรือนของการงานอยู่นะครับ ของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ตั้งแต่ต้นปีไปนะครับ แต่ข่าวดีนะครับ ก็คือนะครับ หลังจากวันที่ สิบ กันยายนไปแล้วเนี่ยนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยนะครับ จะโคจรย้ายออกจากเรือนการงานนะครับ ของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าพระราหูเข้ามาเนี่ย ยังไงก็ต้องสร้าง ความวุ่นวายนะครับ นำพาปัญหาต่างๆนะครับ กลับเข้ามาในเรื่องของการงาน ทำให้ลัคนาราศีกันย์เนี่ยทำอะไรดูเหมือนจะ ไม่ได้ดั่งใจนะครับ ติดขัดไปสักหลายๆเรื่องนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาทำให้ตัวเนื้องานนะครับ ของชาวลัคนาราศีกันย์จะต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็เลยพอพ้นจาก สิบ กันยาไปแล้วเนี่ยนะครับ งานของลัคนาราศีกันย์ก็จะเริ่มคลี่คลายตัวลงนะครับ แล้วก็เริ่มขยับตัวนะครับ ทำอะไรเริ่มชัดเจนนะครับ มีความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนั้นตลอดไปเลยนะครับ พ้นไปอีกระยะเวลายาวๆเลยนะครับ แต่ในข้อดีนะครับ ของพระราหูเองเนี่ยครับ ที่โคจรเข้ามาในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ ข้อดีของเขาก็มีนะครับ เราต้องจับจุดให้ได้นะครับ นั่นก็คือว่าการทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างประเทศนะครับ การเกี่ยวทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนมากๆอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ที่ เหมือนได้รับโอกาสได้เปิดช่องทางนะครับ ที่ทำให้ตัวเรานะได้พบคนเยอะๆนะครับ ได้พบชาวต่างชาติได้ติดต่อค้าขายนะครับ ลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วจะสร้างผลดีผลกำไรนะครับ ให้กับตัวเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บริษัทหนึ่งเปิดขึ้นมานะครับ ต้องการ ติดต่อกับ คนเยอะๆหน่อยนะครับ พอทีเนี้ยงานเข้านะครับ พองานเข้าปุ๊บเงินก็เข้าด้วยนี่คิดเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเครียดนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงที่จังหวะพระราหูนั้นโคจรเข้ามา ในเรื่องของการงานก็คือตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงกันยาหกสามนะครับ ยังคงจะเป็นอย่างนั้นอยู่ลักษณะแบบนั้นอยู่นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ หลังกันยาไปแล้วนะครับ ตั้งแต่สิบกันยาเป็นต้นไปนะครับ จนถึงสิ้นปี พระราหูจะโคจรเข้าไปในเรื่องของความเจริญนะครับ ต่างประเทศของตัวเรานะครับ ถ้าพูดในเรื่องของเนื้องานนะครับ ช่วงจังหวะที่ผ่านมาถึงแม้จะวุ่นวายหน่อยนะครับ แต่พอพระราหูย้ายไปความวุ่นวายก็ drop ลงนะครับ แต่ว่าการที่เราทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างประเทศ การติดต่อสื่อสาร รวมถึงเดินทางไปเรียนรู้นะครับ หรือว่าไปเรียนในเรื่องของทักษะอะไรนะครับ เกี่ยวกับองค์กรต่างชาติ หรือว่าต่างประเทศเลยเนี่ยนะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีของชาวลัคนาราศีกันย์อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ทำให้ว่าปีหกสามนี้นะครับ เป็นปีเหมือนเปิดตัวเองนะครับ สู่โลกภายนอก เป็นปีที่ต้องกล้าที่จะพลิกแพลงตัวเองนะครับ ให้ออกมาสู่สังคมนะครับ แล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ดีเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของต่างประเทศที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับ มาดูนะครับ ในภพของ ยานพาหนะบ้านช่องของตัวเราบ้างนะครับ ในส่วนส่วนนี้นะครับ หลายๆคนนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ที่มี รถอะไรเงี้ยนะครับ มีโอกาสซ่อมแซมอยู่นะครับ เป็นไปในช่วง จังหวะปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวพอ ตั้งแต่ช่วง มีนาเรื่อยไปจนถึงกรกฎานะครับ ช่วงนั้นก็จะคลี่คลายตัวลงไปนะครับ รวมถึงสุขภาพของ ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดานะครับ ในปีหกสามนี้ยังคงจะต้องเอาใจใส่ดูแลทั้งสองท่านนะครับ อย่างดีเลยนะครับ เพราะว่า มีโอกาสนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะครับ หรือว่า จากไกลนะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆคนหลายๆท่านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้า สุขภาพของบิดามารดาของเรานะครับ มีอาการอะไรแสดงขึ้นมานะครับ ท่านอายุเยอะแล้วนะครับ ดูแลให้ดีๆเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องเล็กอาจจะกลับกลายมาเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ ในช่วงจังหวะปีหกสามนะครับ แต่ความจริงมันแสดงผลมาตั้งแต่ปีหกสองแล้วแหละนะครับ สำหรับลัคนาราศีกันย์หลายๆคนนะ เราก็ต้องดูแลเขาหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไงก็เป็นในเรื่องของความกตัญญูนะครับ บุญกตัญญูก็จะเกื้อหนุนนะครับ ให้ ราศีกันย์เนี่ยพ้นพระเคราะห์นะครับ กลับร้ายกลายเป็นดีเลยนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ลัคนาราศีกันย์เนี่ยครับในเรื่องของเนื้องานนะครับถ้าทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศถ้าทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์โดยใช้สื่อเข้ามาประกอบนะครับแล้วก็กล้าเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานต่างๆของเราให้แหวกออกไปนะครับทำให้ว่าปีหกสามนี้ถ้าทำตามแบบนี้แล้วจะเจริญรุ่งเรืองได้ดีนะครับเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่เจริญรุ่งเรืองได้ดีเลยนะครับแต่ถ้าทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำซากจำเจนะครับก็ มีโอกาสที่จะ ยุตินะครับในเรื่องของธุรกิจลงได้นะครับอันนี้ก็ต้องนำไปประยุกต์นำไปปรับใช้นะครับไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่เป็นส่วนหนึ่งที่ ช่วยคิดแล้วกันนะครับสำหรับดวงชะตาของทุกๆคนนะครับ มาดูในส่วนของ เริ่มแบบคนที่เป็นพนักงานประจำนะครับเน้นนิดหนึ่งนะครับ ช่วงจังหวะนะครับที่ถ้าเราไป สมัครงานเนี่ยนะครับสมัครงานที่ใหม่เพราะบางทีที่เก่าแบบปัญหามันจะมาเยอะไงครับ แต่ผมบอกไปแล้วนะช่วงจบก็คือ หลัง กันยาปีหกสามนะครับปัญหาต่างๆก็จะเริ่มคลี่คลายตัวลงไปถ้าเราสามารถบอกว่าฉันชอบเหลือเกินนะครับแก้ไขปัญหาอย่างนี้เพื่อเป็นทักษะของฉันก็ ทนได้นะครับแต่ถ้าทนไม่ได้นะครับอยากจะไปเริ่มต้นที่ใหม่ไปสมัครงานที่ใหม่ก็เริ่มได้ดีเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีไปนะครับตั้งแต่ต้นปีไปนะครับ เรื่อยไปนะครับแต่พอหลังจากเมษาจนถึงช่วงกรกฎาช่วงนั้นนะครับ ถ้าจะไปแข่งขันกับใครจะไปสอบ ลุยกับใครเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าปิดนิดนึงนะครับต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับช่วงนั้นหืดหืดขึ้นคอเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะดีๆก็คือก่อนก่อนช่วงเมษาถึงกรกฎานะครับจะเป็นช่วงในการเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีนะครับแต่ถ้าใครได้งานใหม่มาแล้วนะครับช่วงเมษาถึงกรกฎาก็นับว่าเป็นช่วงที่พิสูจน์ฝีมือนะครับ ในการที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับว่าเราอึดพอไหมเรามีศักยภาพพอไหมสำหรับองค์กรที่เราย้ายเข้าไปอยู่ใหม่นั่นเองนะครับ นี่ก็คือภาพโดยรวมของเรื่องเนื้องานแล้วก็เรื่องต่างๆนานานะครับที่จะมีผลกระทบถึงดวงชะตาลัคนาราศีกันย์ มาพูดถึงในส่วนของความรักกันบ้างนะครับชิวๆนะครับความรักของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ก็นับว่าเป็นช่วงจังหวะนะครับ ที่มีโอกาสดีนะครับเพราะว่าดาวพระเสาร์เองนะครับ ก็เป็นดาวเจ้าเรือนของภพ ที่จะพบเจอเจอคู่ครองคนรักใหม่กิ๊กใหม่ที่จะเข้ามานะครับ แถมพระพฤหัสเองเนี่ยนะครับก็เป็นดาวเจ้าเรือนของคู่ครองคนรักด้วยเนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ยในช่วงจังหวะปีหกสามจะมีจังหวะที่พระพฤหัสจะโคจรมาเป็นปุตตะให้กับดวงชะตาของเราอยู่แล้วนะครับ ก็มีความหมายไปในทางที่ว่านะครับมีโอกาสได้พบเจอเจอคนรักนะครับได้พบเจอเจอคนเข้ามาเกื้อหนุนดวงชะตานะครับบางทีไม่ได้มาถึงขั้นเป็นความรักก็ได้แต่ก็เรียกมาช่วยเหลือนะครับในดวงชะตาที่ดีได้อยู่นะครับในปีหกสามนี้นะครับดังนั้นนะครับภาพมุมมองความรักนะครับก็มีโอกาสเจอนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่บังเอิญว่านะครับดาวพระเสาร์กับดาวพระพฤหัสนั้นท่านโคจรเข้ามานะครับ โยกกันไปมานะครับทำให้ มาความจริงมารวมกันแหละแต่มันโยกกันไปมาในเรื่องของความรักนะครับทำให้ว่า ต้องเป็นช่วงจังหวะที่พบจะเจอใครแล้วนะครับ เป็นจังหวะที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยกันนะครับ เหมือนเป็นช่วงวัดใจเลยนะครับ ว่าถ้าสมมติมีเข้ามาเราดูเลยนะครับ คนไหนที่อยู่กับเรายืดนะครับ เลยปีหกสามนี้ไปเนี่ยโอเคแล้วนะครับ เริ่มมีโอกาสแนวโน้มในทางที่ดีแล้วนะครับ ที่จะมาเป็นคู่แท้คู่รักของเรานะครับ อยู่กันไปยันแก่ยันเฒ่านะครับ แต่ว่าถ้าช่วงปีหกสามนี้นะครับ ถ้าพบเจอเจอคนใหม่ที่มีเข้ามาเลยนะครับ แล้วไม่ผ่านปีนี้นะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่เหมือน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับ คอยดูซิว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยมันดีจริงไหม ถ้าไม่ดีจริงเดี๋ยวเขาก็ปัดออกไปให้นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ คนลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับ ถ้าจะพบคู่ใหม่เจอเจอคู่ใหม่นะครับ ต้องอาศัยระยะเวลานะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ ช่วงจังหวะที่ดูกันไปยาวๆจริงๆนะครับ สำหรับลัคนาราศีกันนะครับ ส่วนในเรื่องของคนที่มีความรักนะครับ มีคู่ครองแล้วเนี่ย ถ้า คุณมั่นใจนะครับว่า คนที่อยู่เคียงข้างคุณเนี่ยนะครับ จะ อยู่กับเราตลอดไปนะครับ ก็ เวลามีคนใหม่เข้ามานะครับ ก็ปิดซะนะครับ อย่าไป รับเข้ามา พอรับเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวปัญหามันเกิดนะครับ พอปัญปัญหาเกิดเนี่ยนะ โอ้โห กลับกลายเป็นแก้กันยาวนะครับ ไม่ใช่แก้สั้นๆนะ แก้กันยาว เดี๋ยวจะเสียทั้งสองทางนะครับ เสียทั้งของเก่าด้วย เสียทั้งของใหม่ด้วยนะครับ ลัคนาราศีกัน อันนี้ก็ต้องเตือน ให้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสเจอคู่ใหม่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้า เรารักของเราดีอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าไปนอกใจเขานะครับ เลือก ที่มั่นเอาไว้นะครับ ไม่งั้นนะครับ คนรักของท่านเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะหายไปทั้งสองฝ่าย ทั้งของใหม่ของเก่า อันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ให้ชาวลัคนาราศีกันระมัดระวังในเรื่องของสภาพจิตใจนะครับ ว่าอย่าไปหวั่นไหวกับความหล่อความสวยต่างๆที่มันเข้ามานะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ ลัคนาราศีกันนะครับ ก็ยังเป็นช่วงจังหวะที่ยังคงมีพระเคราะห์ต่างๆเข้ามามีผลกระทบนะครับ แต่ไม่ถึงหนักหนาอะไรเหมือนลัคนาบางลัคนานะครับ อันนั้นคือหนักจริงนะครับ ก็จะสามารถฝ่าฟันผ่านวิกฤตอุปสรรคต่างๆปัญหาไปได้นะครับ ก็ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับชาวลัคนาราศีกัน ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะไปสมัครแข่งขันกับใครไปทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ มีความรักที่มีความสุขความหวานชื่น ความยั่งยืนตลอดไปเลยนะครับ มีการงานที่มั่นคงนะครับ จับธุรกิจแปลกๆแหวกๆเนี่ยนะครับ สามารถก่อร่างสร้างตัวได้ดี ให้มีแต่ความร่ำรวยเข้ามาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ